สวัสดีครับทุกคนครับพบกับเกมเซลดาภาคที่สองกับการแก้ปริศนาศาลเจ้านะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณด้านหน้าของศาลเจ้า ซึคาโรคุนะฮะ มันจะอยู่ด้านใกล้ๆกับโรงเตี๊ยมแห่งนี้นะครับเนี่ยอยู่ช่วงประมาณตรงกลางของแผนที่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกัน ศาลเจ้านี้นะฮะมันจะมีวิธีผ่านง่ายๆอยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำแบบง่ายๆกันนะฮะ แต่ว่าแบบง่ายๆเนี่ยก็คือเราจะไม่ได้หีบสมบัตินะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ไปทำกันเลย นี่ฮะ ลงมาข้างล่าง เราก็จะเห็นว่ามีลูกบอลก็คือถ้า ถ้าเราวิ่งไปตามเส้นเนี่ยเราก็จะไปตามเส้นนี้ฮะ แต่ว่าอันนี้เราจะทำแบบง่ายก่อน ก็เอาลูกบอลมาติดกับรถ แล้วก็เอารถ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> โอเค แล้วก็เอารถมาวางไว้ตรงนี้นะฮะ อ่า เฮ้ย ทีนี้ก็อย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งรถอ่าอย่าเพิ่งรถ เนี่ยก็วางไว้สุดๆเนี่ยให้มันไปสูงๆเลย อ่าไปสูงๆฮะแล้วก็ให้มันตกลงมา โอเค ทีนี้เราก็ ขึ้นไปข้างบน พอเรามาขึ้นข้างบนเสร็จใช่ไหมเราใช้ skill ย้อนเวลา เอาใหม่ เนี่ย พอมันย้อนปุ๊บ เอา เฮ้ยกดผิด เนี่ยเราก็ดึงลูกบอลมา <laughs> แค่นี้เองฮะ ในจังหวะที่มันยังอยู่ในช่วงย้อนเวลาหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ใช้ skill นี้ได้เลย นี่ฮะ ผ่านแล้ว อันนี้แบบง่ายนะฮะ ส่วนแบบเต็มเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแยกไว้อีกอันหนึ่งนะฮะ ท่านผู้ชมก็สามารถไปดูกันได้ เพราะว่าแบบนี้เราจะไม่ได้หีบสมบัตินะครับ หากใครต้องการเก็บหีบสมบัติก็ดูคลิปนั้นได้เลยนะฮะ โอเคฮะ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งจุดฮะ แบบง่ายๆครับเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะฮะ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย